สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับนะครับช่องจ่ากวางพากินครับพี่น้องกับเมนูครับมื้อนี้ครับบ่ได้มากินโดนเติบแล้วครับเมนูนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับผู้ที่มักกินกะกะสิถือใจนะครับที่ผู้ที่บ่มักกินก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องนะครับกับบรรยากาศด้านหลังครับนี่ครับไอ้ขาวๆอยู่หันบ่ <laughs> หยังนะครับขาวๆนั่นนกกระยางครับเพิ่นมากินหอยเนาะหอยพวกหอยเชอรี่เนาะเพิ่นมากินหอยเชอรี่มาพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็น ตับนะครับตับกับสามสิบกีบเนาะพี่น้องตับกับสามสิบกีบนะครับ กับบรรยากาศด้านหลัง นะครับแก้วขมๆมือเก่าครับอยู่ในถ้วยนี่แหละครับแก้วขมๆเนาะพี่น้องนี่ครับตับ ผู้ที่บ่มักก็ต้องขออนุญาตนะครับมาพี่น้อง จัดเลย ยาวอย่างเดียวแก้วขมๆเนาะ อันแมงวันก็หลายหลายครับ
ไปเลย
อืม พี่น้องครับ <laughs> แก่ข้าวพี่น้องมันก็แนวแก่ข้าว <laughs> นี่สามสิบกีบครับ ถืออกถือใจเนาะผู้มักสายนี่ อันนี้คือผักเม็กครับพี่น้อง ของกับเขา <laughs> มาพี่น้อง ยาวครับ อืม กับผักแพ้วครับ ถึงกลับได้ อืม นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับผมมากล่องบ่เห็น กล้องบ่ซูมครับ นี่ครับ แก้วขมๆพี่น้องเอานี่เบิ้งน้ำกันเลย ตับบักคักๆนี่ยอดติ้ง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 เลยครับ อือหือ นี่ครับเพื่อนสายจวดจ้าโอ้แมงวันกะลาครับ สายจวดจ้าเนาะพี่น้อง อืม ทางเพื่อเขียวครับ อ่ะ โอ้ย เหลือวันกะหลายครับพี่น้อง อืม นี่ครับ อันนี้ก็บักแข้งมะเขือพวง อืม ครับเกิดพี่น้อง ซอยมาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซอยเรียบร้อยแล้ว เบิดสวนมือนี่พี่น้องครับผักเบิดสวนเลย <laughs> ผักเบิดสวนครับ เอาพี่น้อง <laughs> สายจวดจ้าดเนาะ เอา <laughs> สายจวดจ้าด แมงวันเป็นกระไล่หลายครับ อืม ครับ ผักยางผมไม่ได้กินว่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ผักแม็กก็กินแล้ว หน่อมันอ่อนครับ หน่อมันอ่อน เอามาขึ้นมา หามาขึ้นมา หนึ่งกิโลครับมันเนี่ย หนึ่งกิโล ตับ กับ นี่ครับถ่ายกิโลทั้งหมดหนึ่งกิโล แดงจึ้งครึ่งครับ สดๆเลย พี่น้องสดๆเลย งานจวดจ้าดครับ ผู้เพิ่นที่มักจวดจ้าดเนาะ แต่ว่ามันต้องใส่แบบขมๆนั่นนี่ถือกัน จังนี่ถือกันพี่น้อง อืม มา มัน <laughs> เมืองวัดมันก็หลายหลายไปน้องปัดบ่ไหว <laughs> ปัดบ่ไหวครับ เมืองวัดหลาย อืม อืม ว่ามันเสียบ่มีแล้ว อืม นำเป็นแผ่นเลยสามสิบกีบเนี่ย โอ้ย บ่หนีครับข้างหลังนกนกกระยางโอ้ยแมงวัน นกกระยางครับ ข้างหลังก็คือนกกระยาง เขาเอิ้นหยังก็เฮ้อ เขาเอิ้นหยังก็ครับพี่น้องนกนกปากห่างบ่ครับ ภาษากลางเอิ้นนกปากห่าง แบบเป็นแผ่น เอาแบบนี้ครับ แบบเป็นแผ่นครับ สามสิบกีบแบบแผ่น ครับ อืม จ๊วดจ๊าดครับ มันกระสิถือกันเสิร์ฟอยู่เนาะ เพราะว่า ของดิบกับแมงวันนี่ เป็นของคู่กัน ปัดออกอย่างเดียวครับ ของดิบกับแมงวันนี่เป็นของคู่กันครับ ห้องใหญ่กินมันก็มา นี่ครับ ตับสดๆกับจิ้มกับแจ่วขมๆตับสดๆจิ้มกับแจ่วขมๆนี่ อืม พวกกินบ่ได้ครับ <laughs> ต้องขออภัยหลายเลยครับ พวกกินบ่ได้ครับ แต่มันถามมา จ่ากวางกินได้บ่ กินได้ครับทุกอย่าง <laughs> คือมันเป็นของกินได้เนาะ อืม อันนี้ ผักแพรวครับ กินได้กันกินมันสีแห้งเนี่ย เอามาดับกินข้าวนี่แหละครับ งับแต่ อืม จึ๊บ น้ำมันเป็นแผ่นเผียพี่น้อง น้ำมันเป็นเผีย ครับ <laughs> มับเข้าไป <laughs> เป็นผืน นะครับ ต้องคือสิอิ่มอิ่มเหรอบาด <laughs> นี่เป็นอิ่มอิ่มเหรอบาดเพื่อน จักตอนเนาะ เอาอย่างเอาหนีดิยำยากเลย <laughs> ยำบ่ขาดครับ ผมยำบ่ขาด นี่ครับเอาลืมให้เบิ้งครับพี่น้องลืมให้ผมผมลืมให้เบิ้ง โอ้แกงบ่แกงตีดครับนี่ครับ ขมขมพี่น้อง จวดจ้าดครับพี่น้องจวดจ้าด <laughs> เอา เอาใกล้ๆกังบ่เฮีย อืม โอ้ เอาไว้ผมกระไรครับ ป๊าดเดี๋ยวพี่น้อง อืมจักผืนหนึ่ง เกือบ กิโลหนึ่ง เกือบกิโลหนึ่งครับ กินบ่เบิดครับกิโลหนึ่ง กินบ่เบิดครับคนพี่โนผู้น้อยเนาะคนผู้น้อยกินบ่เบิดครับ เอา แมงวันหลายครับ <laughs> พี่น้องครับ พอไปทำนี่ละ ประมาณ เกือบกิโลหนึ่งนะครับก็เหลือบ่หลายประมาณห้าหกตัว ขายขี้เลี้ยวแน่น้อยหนึ่งเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณหลายๆแล้วก็ นะครับก็ต้องขออภัยนะครับผู้ที่บ่บ่มักกินเมนูนี้เนาะผู้ที่กิน บ่มักบ่มักกินแล้วกันเนาะก็ที่บ่บ่บ่ชอบแบบลักษณะนี้เนาะแต่ว่าก็ก็มีผู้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 คนกินก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่กดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่ากวงนะครับเป็นกำลังใจจ่ากวงแล้วก็ฝากนะครับเหมือนเดิมแล้วครับเช่นเคยนะครับด้านหลังครับไปเบิดแล้วครับนกไปเบิดแล้ว <laughs> ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้านะครับค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับจุตับกับสามสิบกีบพอไว้เท่านี้ครับ ค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ